เฮาก็มีเนาะนั่น ตั้งใจกิน
คลิปนี้มาอัปเดตราคาทรายกับหินนะครับ สั่งวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน ปี หกเจ็ด ทรายคิวละ หกร้อยยี่สิบ บาท หินคิวละ หกร้อยห้าสิบ บาท ปูนอินทรีย์เพชร ลูกละ หนึ่งร้อยสามสิบแปด บาทนะครับ ค่าส่งอีก สองร้อยห้าสิบ นะครับผม อันนี้สั่งหินมา สองคิวนะครับ ทราย หนึ่งคิว ขนาดกองก็เท่ากันเลยนะครับ หรือว่าอาจจะมีหินอยู่ข้างใต้ทรายทำให้ทรายกองสูงขึ้นมาเลยดูเป็นกองเท่ากันนะครับ อันนี้ลูกชายผมขึ้นไปเล่นทรายเรียบร้อยแล้วครับ มันก็เลยดูเรียบๆแบนๆนะครับ แต่ตอนเทลงจากรถหกล้อใหม่ๆ ขนาดความสูงความกว้างเท่ากันเลยนะครับ อันนี้หินสองคิวนะครับ หินสองคิวจะได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ทรายหนึ่งคิวนะครับ ทรายคิวละหกร้อยยี่สิบ หินหกร้อยห้าสิบนะครับ ปูนอินทรีย์เพชร เทพื้น เทคานอะไรพวกเนี้ยครับ ลูกละหนึ่งร้อยสามสิบแปดบาท เป็นร้านก่อสร้างใกล้ๆบ้านนะครับ เป็นร้านก่อสร้างใกล้ๆบ้าน ขายวัสดุก่อสร้างใกล้ๆบ้านอันนี้เป็นหินเบอร์ เบอร์สามสี่นะครับ หินเบอร์สามสี่ ก็เม็ดสวยอยู่นะครับ ใหญ่อยู่เด้อนี่